เอาแล้วค่ะ เอาแล้วอืออู้อู้หนูได้ตุ๊กตาอู้ <laughs> พูดเต็มที่เลย เอาอันออกมาแล้วนี่ เอาโอ้ เอาแล้วหนูจะได้เล่นไหมนี่ทางนี้ หัวขึ้นขี่เลย <laughs> ขี่ เอา เอาดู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  นาน โอ้ยแล้วมันก็ออกมาข้างนอกอย่างนี้แล้ว มาทางนี้มาตรงกลาง มาตรงกลางมาตรงกลาง เอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ <laughs> ออกมาอีกแล้ว ตุ๊กตาแม่จอยนะคะโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้ ขาหลัง ขาหลังดีด โอ้ย ตุ๊กตามันจะมีชีวิตรอดไหมเนี่ย เออนู่น เออไปแล้ว ไปแล้วค่ะ โอ้โอ้ย จะมีชีวิตรอดไหมเนี่ยโอ้ โอ้ยจะมีชีวิตรอดไหม เอาแล้วค่ะโอ้โอ้ย โอ้ย โอ้ย <laughs> สาวน้อยเอ้ย ทำไมหนูเล่นรุนแรงแท้ โอ้ย <laughs> ยายจิ๋ว ยายจิ๋วเหอตุ๊กตานะคะยายจิ๋วเหอตุ๊กตา เออเออ เออเอาแล้ว เอาแล้วบัดนี้ เออ เออ โอ้ขา นั่นออกไปข้างนอกแล้วทำยังไง ใครจะเอาให้ เอาไม่ได้แล้ว เออก็หนูเตะออกมาน่ะ
เขาจะเรียกแม่แม่
<laughs> เออหนูเตะออกมาน่ะเอาไม่ได้แล้ว สนุกมากไหม โอ้หนูเตะออกมาทำไมคะ ไปแล้วค่ะ โอ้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  โอ้ย แล้ว แล้วจะมานั่งเก็บให้ไหมเนี่ย เออไปแล้วทุน ทุน เออ ขอบคุณตุ๊กตาแม่จอยนะคะ นี่แม่จอยส่งคะแนนมาให้ ซื้อตุ๊กตาสีฟ้านะคะ เอาละ เอาละค่ะ เอาละ เอ้า มันอยู่ไหนลูก หันอย่างเร็วเลยอยู่ไหน อันนี้คือลูกบอลนะคะ นี่ลูกบอลให้พี่วานะคะ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยให้เล่น ตอนนี้ดึกแล้ว เพราะควานเพิ่งไปซื้อมานะคะ ลูกบอลของพี่วา ตุ๊กตาของน้องพารุ่งนะคะ ขอบคุณแม่จอยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้พี่วาเล่น ตอนนี้ดึกแล้ว ต้องไปเล่นที่ทุ่ง เล่นตรงนี้ไม่ได้นะ แคบ โอ้ บอกให้เก็บให้ ส่งเสียงให้เก็บให้ด้วยนะ นั่น โอ้ย เก็บให้หนูหน่อย เอามา มา โอ้โอ้ แม่ก็ตกใจ เออ หนูเตะอย่างเดียวเลยอะโอ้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 แม่ แม่กลัวแล้วนั่น เออเออเออแม่อย่าเหยียบของลูกนะ โอ้แม่เตะแล้ว
ยัง
ฮะ
โอ้
แม่เตะของลูกสาวแล้ว เอาแล้วค่ะ โอ้โอ้โอ้หลุดไปหาพี่วาไหมนั่น ไป โอ้โอ้ไม่ธรรมดาเลยค่ะ โอ้ลูกพี่วาบอกว่าเล่นอะไร หนูพาลุงเล่นอะไร เอ้า นาน ออกไปข้างนอกอีกแล้ว ใครจะไปเก็บให้ ใครจะไปเก็บให้คะ ไปเก็บมาเร็ว ไปเก็บลูกบอลหนู เอ้ย ลูกบอลมาสั่น ตุ๊กตาหนูมาเลย หนุนหงายท้องอยู่หนุน เอาแม่ได้อะไรกิน แม่ได้อะไรกินเนี่ย โอ้พ่อเก็บมาให้หนูหน่อย นั่งนั่งสิ
กับเพชรแบบนี้นี่กับเพชรแบบนี้นี่
<laughs> กระดึบ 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 <laughs> เอาอีกแล้ว นั่น หนูนั่งกระดึบกระดึบน่ะ เอา
อืม
นั่น นั่งกระดึบกระดึบเหมือนพ่อเมื่อกี้น่ะ
เดี๋ยวคุยกันก่อนแล้วมาตกลงกันก่อนมาตกลงกันก่อนสิครับมาตกลงกันก่อนเนี่ยมันก็ทำอย่างนี้ไงเดี๋ยวขี่ให้ดูเนี่ย
เอากระดึบกระดึบ
นี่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 ขี่นี่
เอาเอาเอาให้พ่อขี่ให้ดู
นี่
เอาเร็วเร็ว
นี่
นู่นนู่นนู่นพ่อขี่ให้ดูนั่นน่ะ ไปแล้วนั่น ไป ไปแล้ว ไป
ขี่เอาขี่เดี๋ยว
เอาขี่ขี่
ขี่
เอาขึ้น
ขึ้น
เอาขึ้นขึ้น
ขึ้น ขึ้นเออเออนะเออนะขี่ขี่เอาขี่ขี่เอาขี่
โอ้
เออขี่สั่นละเออขี่เอาขี่ขี่เออนั่นแหละเออ
โอ้ย
ขี่เออเออ
โอ้
สร้างคอยดำลงเลย
ปีน โอ้ยโอ้ยลูกฉันเป็นอะไรคุณแม่ว่าลูกฉันเป็นอะไร
เออนะ
เอาแล้วกัดกัดหัวแล้ววันนี้
ไปเรียนสิ
เออ เออ
งานไปเรียนสิ
เออ เออ เอ้ย เฮ้ย จะมีชีวิตรอดไหมเนี่ย <laughs> จะมีชีวิตรอดไหมเนี่ย กวางน้อย กวางน้อยจะมีชีวิตรอดไหม โอ้ย จะมีชีวิตรอดไหมเนี่ย โอ้ยมาแล้ว โอ้โห ก็แม่จะเก็บให้หนูไง เหนื่อยแล้วบอกวันนี้ เออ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 ดูขาดูขา มาแต่มุมนี่เนาะเฮ็ดจังใดเอา ไปมุมนี้บ้างมาเร็ว มามุมนี้มามุมนี้ เออ <laughs> โอ้คาบเลยวันนี้เออ นอนทับเลยค่ะเออนอนทับเลยค่ะ นอนกอดเลยค่ะนอนกอดกัน <laughs> โอ้ มันเขี้ยวนะนี่ สาวน้อยมันเขี้ยวนะนี่ เออ <laughs> โอ้ยสงสารเจ้ากวางน้อยจังเลย อ้าวมาแล้วกวางน้อยนั่งอยู่นี่นะ เดี๋ยวพาลุงจะมาเล่นนะ เอาเร็วมา มาสิคะ นู่นมัวไปสนใจแม่อยู่นู่น แม่ได้อะไรกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่วาค่อยไปเล่นทุ่งกันนะคะนี่ลูกบอลนะคะ ขอบคุณแม่จอยนะคะที่ส่งคะแนนมาให้ซื้อ ตุ๊กตาและลูกบอลให้ สองพี่น้องนะคะ โอ้โหได้นอนกอดกันแน่คืนนี้ คืนนี้ได้นอนกอดกันแน่ค่ะ อือฮึอือฮึ อือฮึ <laughs> โอ้โห ทับเลยทีนี้ เอ้า นอนทับเลยค่ะ เอ้ย จะมีชีวิตรอดไหมเออ เออเอ้ย <laughs> โอ้ยมันเขี้ยวแล้วนี่ สาวน้อยมันเขี้ยวกวางน้อยเหรอ เอ้ย เต็มที่เลยหงายท้องปังหง่างแล้วกวางน้อยนี่ ไปทางนู้น ไปทางนู้น ไปละ ไปละ อู้เตะไป โอ้ โอ้ย โอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ย สนุกใหญ่เลย ไหนอะไปเอามาสิคะ อยู่ไหนลูก ไปเอามาเร็ว ดูทำหน้า ดูทำหน้า เหนื่อยนะนี่ เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยแล้วขอพักก่อนนะคะ ขอบคุณแม่จอยค่ะ นู่น กวางน้อยอยู่นู่นนะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ